อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอ ระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจัทนังสัพพ ชนาพหูชนาปิยังมามาสังกัตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรังปริราหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสทังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกราณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังตะโพตันจมหาราชาตวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจาทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปาทวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเต สังกตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสทังอุตมังวรัง อาหุเนยโยปาหุเนยโยสังคเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปาสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโว สุโปเสถิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังคันตัง สาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพเชนะ ชนาพหูชนาปิยังมามาสังกตวาพุทธรัตนัง โอสทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสามานังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปัสเมนตุเตสังกตวาสังฆรัตนัง โอสทังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต